ทานได้เลยแบบนี้ค่ะ ทานกับน้ำพริกกะปินะคะ ทานกับส้มตำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งผลไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> ออกแล้วเดี๋ยวเราก็ห่อเขานะคะ ธรรมชาติเยอะแยะเลย อากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลย ต้นไม้ก็งามงามมากเลย <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศ <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศ บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศ ก็จำได้เป็นบางต้นนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย <laughs> ฝนก็หยุดแล้ว ตอนแรกฝนลงนะคะ สวยไหมคะ สวนค่ะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ บรรยากาศในสวนค่ะทุกท่าน ร่มรื่นเย็นสบายงามมากเลย เขียวชอุ่มงามไปหมดเลย <laughs> ก็ปลูกหลายอย่างนะคะ ผสมผสานนี่แหละค่ะทุกท่าน แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวนค่ะนี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย ธรรมชาติเยอะแยะเลย อากาศดีมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกท่าน <laughs> อากาศกำลังดีเลย ต้นไม้ก็งามงามมากเลย ดูต้นมะเขือพวงกันดีกว่า นี่ค่ะ พืชผักสวนครัว งามนะคะ นี่ค่ะ งามออกดอกแล้ว เห็นดอกเขาไหมคะ นี่ค่ะ เราก็อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงค่ะ มะม่วง นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย ไป <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะเจิดมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ ไปดูต้นมะเขือพวงกันดีกว่า นี่ค่ะ พืชผักสวนครัว งามนะคะ นี่ค่ะ งามออกดอกแล้ว เห็นดอกเขาไหมคะ นี่ค่ะ สวนสวย <laughs> ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มออกนี่ค่ะ ให้ดู ฝรั่งอันเนี้ยอร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอโตอีกนิดก็จะห่อเขานะคะ นี่ค่ะ ความเขียว ความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ให้ดูกัน แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวน เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ สวนสวย <laughs> ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ ค่ะ สวยไหมคะ สวนค่ะ เราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศธรรมชาติ <laughs> สวนเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆดูกันนะคะ อากาศกำลังดีเลย นั่ง นั่งตรงนี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวนค่ะ สวนสวย <laughs> นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน บรรยากาศในสวนค่ะทุกท่าน ร่มรื่นเย็นสบาย ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ค่ะ ก็เลยเข้าไปข้างในก่อน นี่ค่ะ บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะทุกท่าน ไป <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะ จะมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ แมลงก็จะได้ไม่กินค่ะ งามให้ดกมากต้นนี้ดก กรอบหวานอร่อย ทานอร่อยค่ะ ก็จำได้เป็นบางต้นนะคะ ทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย <laughs> ฝนก็หยุดแล้ว ตอนแรกฝนลงนะคะ เราก็อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงค่ะ มะม่วง นี่ค่ะ เราก็อยู่ใต้ร่มเงาของมะม่วงค่ะ มะม่วง นี่ค่ะ <laughs> มานั่งรับลมชมวิวค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ อากาศ ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มออกนี่ค่ะ ให้ดู ฝรั่งอันเนี้ยอร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอโตอีกนิดก็จะห่อเขานะคะ ดีมากเลยค่ะ เคี้ยวชอุ่มไปหมดเลย ต้นไม้นานาชนิด ต้นไม้เยอะมากอ่ะ นี่ค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว ปลูกหลายอย่างเลย นี่ค่ะ ความเขียว ความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ให้ดูค่ะ สวนสวย <laughs> งามมากเลย อู้อย่างเนี้ยทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เขือพวงทานได้แล้ว งามอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย ทานได้เลยแบบเนี้ยค่ะ ทานกับน้ำพริกกะปินะคะ ทานกับส้มตำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แมลงก็จะได้ไม่กินค่ะ งามให้ดกมากต้นนี้ดก กรอบหวานอร่อย ทานอร่อยค่ะ ทานได้เลยแบบนี้ค่ะ ทานกับน้ำพริกกะปินะคะ ทานกับส้มตำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีอีกเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปธรรมชาติในสวนบ้าน <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะ จะมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะ ทุกท่าน เมื่อกี้น้องฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เลยเดินค่ะ ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติ <laughs> สวนเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆดูกันนะคะ ก็จำได้เป็นบางต้นนะคะ ทุกท่าน อากาศกำลังดีเลย <laughs> ฝนก็หยุดแล้ว ตอนแรกฝนลงนะคะ บ้านสวนสัตหีบก็มีค่ะ อันนี้ก็ที่สมุทรปราการนะคะ ทุกท่าน อ่ะ สวยไหมคะ สวนค่ะเราก็ปลูกพืชผสมผสานนะคะ บาย <laughs> บ้านสวนค่ะ บางท่านคิดว่า เอ๊ะจะมีสวนเยอะจังใช่ค่ะ มีหลายที่นะคะ ธรรมชาติ <laughs> สวนเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆดูกันนะคะ นี่ค่ะ ความเขียว ความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ ให้ดู นี่ก็มีอีกต้นหนึ่งผลไม้ฝรั่งค่ะ <laughs> ออกแล้ว เดี๋ยวเราก็ห่อเขานะคะ ธรรมชาติ <laughs>